กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่เพชรครับท่านผู้ชม ผมยินข่าวว่าแม่เพชรนี่ ฝันดีมีเจ้าที่เจ้าทางมาบอกครับเจ้าที่เป็นผู้ชาย สงสัยมีกายทิพย์เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ มาเข้าฝันมาให้โชคแม่เพชร ได้เก็บเงินเก็บทองเก็บเงินได้อยู่ในน้ำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเก็บเงินได้อยู่ในน้ำพุ่นละไปกับแม่ยิ่งเพิ่นว่า สิเป็นเลขสองตัวสามตัวตัวใดก็ไปรับชมรับฟังกับแม่เพชรครับ แต่งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่ก็ หกหนึ่งหกหนึ่งก็ถูกเต็มๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่สิบหกนี่ สิเลขสามตัวสองตัวตัวใดก็ไปรับชมรับฟังกับแม่เพชรครับ เจ้าที่มาให้โชคตัวใดเนาะครับเนาะไปเบิ่งกันครับสวัสดีครับแม่เพชรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ่าวแอม
ครับผมคุณแม่
เน็ตเน็ตแม่เพชรมันบ่ค่อยดีจ้ะมันเวลาโทรหาแล้วมันติดติดดับดับๆตอนเนี้ยมันมีปัญหาเพราะอากาศมันบ่ค่อยดี
โอ้ ครับ อืมคุณแม่เพชรฝันหรือเปล่าครับ
ฝันแล้ว
โอ้ยเว้าสู่บ่าวแอมเราทงกับ เอฟ ซี ฟังในอยคุณแม่งวดของหันกะหกหนึ่งเข้าเต็มๆเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าบ่าวแอมได้บ่
ผมได้อยู่ห้าสิบบาทครับ
โอ้แม่เพชรเห็นได้ขังเชิง
โอ้ยเนาะครับเสียดายเนาะคุณแม่เนาะ
ลอตเตอรี่ก็บ่ได้ไปกลับเอาเด้เอามาหกหนึ่งหก
โอ้ยเสียดายแห้งครับ
จ้ะ เสียดายอยู่อืมแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจดอกจักสิมีได้บ่ดูนี่เสียดายว่าเพิ่นต้องมาบอกแท้ๆแหละ
ครับ ครับ
รอบโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ อัน
แม่เพชรก็ฝันอยู่
ฝันว่าจั่งใดครับ
ฝันว่าอันมื้อนั้นล่ะที่โทรหาบ่าวแอมนั่นน่ะตอนเจ็ดโมงเช้าน่ะแม่เพชรฝันจนว่าฮอดหกโมงเจ็ดโมงก็บ่อยากตื่นแหมจนตื่นขึ้นมาจนปวดหัว
โอ้ครับครับครับ
อันแม่เพชรก็ฝันดีอยู่ฝันว่าอัน ไปเก็บเอาเงินแม่บ่าวแอมเงินอีหยังคนมาเฮ็ดเหียไว้มันคือหลายแท้แม่เพชรว่าจังซี่เนาะ
ครับ
เออเต็มไปหมดน้ำหญ้าน้ำดินน้ำหยังก็เต็มไปหมดเลยที่นี่อั่น
ครับ
ผู้ชายคนนั้นน่ะ สงสัยสิเป็นคนที่เพิ่นอยู่นำแม่เพชรนั่นล่ะเพิ่นก็สิเป็นพ่อทิพย์ของแม่เพชรนั่นล่ะเนาะพาเพิ่นว่าคนที่มีกายทิพย์มีหยังอยู่นำนั่นเพิ่นเป็นเทพเพิ่นปกปักรักษาเฮานั่นนะเวลาเพิ่นสิมาบางเทื่อเพิ่นก็มาแต่เสียงบางเทื่อเพิ่นก็มาให้เห็นทีนะคือคือผู้หญิงมื้อนั้นล่ะที่เพิ่นว่าไปหยิบไพ่มาสิบหกใบเอาเข้าไปเบิ่งดวงไพ่ยิปซีน่ะ
ครับ
อืม ที่นี่เห็นแม่เพชรเพิ่นก็เลยบอกว่าอั่นโอ้ผู้ใดมาเฮ็ดเงินเหียไว้หลายแท้หรือว่ามีคนมาโปรยมาหว่านไว้บ่แม่เพชรก็เลยว่าเนาะเพิ่นก็เลยว่ามันมีเต็มไปหมดในบริเวณนี่ในน้ำก็มีละว่านั่นริมน้ำริมมันเป็นแม่น้ำเด้แล้วมันก็เป็นริมน้ำ
ครับ
ที่นี่เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยบอกแม่เพชรว่าอั่น คันบ่เชื่อไปเอาเสียมมาขุดเบิ่งระวางสิเนาะ
ครับ
เอาเสียมมาขุดเบิ่งอยู่ในดินก็มีบ่าวแอมแต่ว่ามันมันทับถมมาแล้วบางอันมันก็ผุพังมันก็เอาบ่ได้เด้แต่ว่าบางอันมันก็ยังใหม่อยู่
ครับ
แต่มันมีแต่แบงค์ร้อยล้วนๆเลยเด้
มีแต่แบงค์ร้อย
มีแต่เงินร้อยล้วนๆเลยที่นี่แม่เพชรก็เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาบัดที่นี่ก็เลย เพิ่นก็เลยบอกว่าอั่นไปเก็บเอากับหมู่โตเด้อสองคนว่าซั่นเดี๋ยวเฮาไปเก็บฟังพุ่นกับผู้ชายคือกันน่ะนะเพิ่นเพิ่นบ่เก็บเอานำเฮาดอกเพิ่นสิไปฟังเทิงพุ่นเพิ่นบอก
ครับ
ทีนี้เฮาก็เลยไปกับหมู่ผู้หญิง ไปกับหมู่ผู้หญิงก็ไปเก็บเอานั่นล่ะมันหลายกระดอกกระเดียเนาะ
ครับ
ทีนี้เพิ่นก็ลงไปเอาในน้ำนี่ไอ้หมู่แม่เพชรน่ะนะเพิ่นลงไปเอาในน้ำมันจะเป็นคลองเนาะเป็นคลองใหญ่แล้วก็มีหญ้าเนี่ยเพิ่นก็ดำพุดดำโพเพิ่นก็มีความสุขเนี่ยแต่แม่เพชรน่ะเอาอยู่ข้างเทิง
ครับ ครับ
จ้ะเพิ่นมุดลงไปเพิ่นก็ไปเก็บเอาเงินขึ้นมานะขึ้นมาไว้แล้วเพิ่นก็มุดลงไปอีกแต่แม่เพชรนั่งอยู่เทิงฝั่งแต่ก็มีแต่เงินนั่นล่ะ
ครับ ครับ
ฝันจังซี่แม่เพชรว่ามันเคยออกแต่ก่อนก็เคยฝันว่าเก็บได้หลายเดะมีแต่แบงค์พันแต่มันเคยออกแปดเจ็ดนี่บ่แอม
โอ้แปดเจ็ดบ่ครับ
เงินเงินนี่มันสิเป็นแปดเป็นเก้าสิแม่นเงินของในหลวงเนาะ
ครับ เงินแบงก์ร้อยติบ่คุณแม่
จ้ะมีแต่แบงค์ร้อยนั่นล่ะบ่มีเหรียญบ่มีหยังบ่มีแบงค์ยี่แบงค์หยังมีแต่แบงค์ร้อย
อืม ครับ
แต่มันเป็นเงินเฮียเงินหกที่แรกแม่เพชรกับมันมานอนปีเนาะแม่เพชรว่ามันสิเป็นเงินหกเงินเฮียมันสิเป็นเจ็ดห้าหกบ่แม่เพชรว่าเนาะ
ครับ
อืมเงินหาเงินหกมันเฮียเนาะมันเฮียมันหก
ครับ บัดนี้คุณ
ที่นี่
ครับ
เออบ่าวแอมสิตีได้จังได
ให้คุณแม่เพชรตีดีกว่าครับ <laughs> จั่งสิแม่นงวดว่างหั้นก็เข้าให้คุณแม่ ผมบ่ขอตีเนาะครับเนาะให้ เอฟ ซี ตีเอาครับคุณแม่แปลให้ครับ
เออที่นี่แม่เพชรก็เลยว่าแม่เพชรตีได้อันเก้าเก้าแปดสองแม่บ่าวแอม
เก้าแปดสอง
จ้าแล้วก็เจ็ดไอ้แปดสองเจ็ดนั่นแหม
ครับ
เพราะว่าเขาไปเก็บเอาเงินสองคนเนาะ
ครับ
เก็บเอามีความสุขนั่นล่ะตื่นเช้ามามันสวยแล้วก็เลยโทรหาบ่าวแอมมาสิบอกให้เพิ่นฟังว่าฝันดีอยู่ว่าจั่งซี้นะหรือว่าเพิ่นสิมาให้โชคอีกบ่เลยว่าจั่งซี้ฝันส่ำนี้ล่ะ
ครับ ครับ โอ้ครับครับครับ
จ้ะ บ่าวแอมก็ตัดก็ตัดสองเจ็ด
ครับ
สองแปดเด้อแล้วก็สามเจ็ดนำ
ครับครับ โอ
แต่ว่าอันพศแม่เพชรก็ออกอีกแล้วเด้สามตัวหนึ่งศูนย์ศูนย์สองเห็นบ่แม่เพชรก็บ่เอามื้อนั้นแม่เพชรก็เห็นมันมีอยู่
้ ครับ อืม ครับครับ
เอาเอาพศแม่ไว้จักตัวหนึ่งก็ได้ห้าศูนย์สองนะบ่าวแอมให้เพิ่นตัดเป็นศูนย์สองสองศูนย์
ห้าศูนย์สอง ครับ
จ้า
ครับคุณแม่ โอ้ ครับครับครับขอบคุณคุณแม่เพชร
นั่นล่ะแม่เพชรก็ฝันได้ซ้ำนั่นล่ะว่าสิโทร้
โอ
หาบอกแต่มื้อพุ่นล่ะ
ครับครับครับ
เออมันเป็นฝันแปลกๆกันฝันแปลกๆกันเห็นโตบางเที่ยเพิ่นก็มาให้เราเห็นอยู่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นสิบ่มาบ่อยดอกมาเป็นเที่ยๆจ้าบางเที่ยก็ได้ยินแต่เว้าอยู่หู
ครับ ครับ ขอบคุณคุณแม่เพชรหลายๆครับคุณแม่
จ้าขอบคุณหลายๆจ้ามาแอมสวัสดีจ้า
ครับกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับคุณแม่เพชร สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขครับก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขบ่าวแอมเราทงนี่ได้มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขแม่เพชรเนาะครับเนาะแม่เพชรเพิ่นก็แปลให้เรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคกับแม่เพชรอีกครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ แปลออกมาให้แล้วเป็นตัวเลขก็คือเก้าแปดสอง แปดสองเจ็ด เลขพศเกิดของแม่เพชรนี่ก็ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สองครับ แล้วก็สองเจ็ดสองแปด สามเจ็ดศูนย์สองครับท่านผู้ชมเนาะ ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่ง ถ้าได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคใหญ่กับแม่เพชรอีกครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยๆครับ